สวัสดีครับคุณม่อนและผู้ชมรายการครับ
ค่ะ หุ้นของไทยคมนะคะคุณปริน
ครับ ครับต้องยินดีด้วย
ถ้าใครแบบไปรับ 22 บาท วันนี้ 3 บาทเห็น 3 สัปดาห์เท่านั้นเอง
ครับ ครับก็ถ้าใครติดตามเมื่อ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ที่ออกอากาศไปเมื่อวันอังคารนู้นนะครับก็คงจะทราบ
ค่ะ โอ้โห
นะครับว่าวันนั้นพอดีเป็นวันจังหวะซื้อให้เราจริงๆนะครับที่
จังหวะซื้อแล้วถูก
มีการทุบหุ้นลงมาเนี่ย
ทุบแบบ โอ้โหขาดใจเลย
ใช่ไหมครับคงยังนึกภาพออกวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะติดลบไปที
4-5 บาท
9% อะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะโอ้โหทุบกระจายเลย
นะครับ ครับแต่ว่าเราก็ยืนยันด้วยข้อมูลในเชิงปัจจัยพื้นฐานว่า
ค่ะ
อันนั้นเป็นเพียงแค่มุมมองหรือว่าคาดการณ์ของโบรกเกอร์บางแห่ง
ค่ะ
นะครับซึ่งในมุมของเรามันยังไม่ใช่ข้อสรุปอะไรเลย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้น
ค่ะ
การอ่อนลงมาของราคาหุ้นมองว่าเป็นโอกาสซื้อนะครับแล้วเราก็แนะนำซื้อไปเมื่อวันนั้นนั่นแหละ
ใช่ค่ะ แล้วราคาเป้าหมายพื้นฐานของหุ้นไทยคมของคุณปรินที่มองไว้นี่เท่าไหร่นะคะ
ครับ อ๋อที่เราเคย ยังคงไว้ที่27 บาทนะครับแต่ทีนี้ข่าวล่าสุดที่ออกมาสำหรับวันนี้เนี่ยผู้บริหาร
27 มีข่าวอะไรคะ
ระดับสูงก็ได้ออกมาให้ข่าวกับตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับว่าจีนนะครับก็มีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงในการที่จะ
ค่ะ
เซ็นสัญญาช่องดาวเทียม IP Star ของไทยคม นะครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวบวกเลยล่ะนะครับจากที่เคยมาบอกว่ามีความไม่แน่นอนอะไรด้วยประเด็นนี้แล้วทำให้ราคาหุ้นอ่อนลงเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ ให้กับ China Telecom Satellite Sinatone นะคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ส่วนประเด็นของลูกค้าอินเดียนี่ก็ยังไม่ได้ว่า
ยกเลิก
จะเป็นลบอะไรนะครับยังต้องรอดูกันต่อไปที่เน้น
สมมติถ้าได้ลูกค้าจากอินเดียมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้โหคือจริงๆได้จากจีนวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าอิ่มแล้วนะ
อ๋อ
โดยส่วนตัวคือถ้าเหมือนคนกินข้าวนี่คงบอกว่าค่อนข้างอิ่มอ่ะเพราะว่าลูกค้าจีนนี่เท่าที่ทราบนี่ก็ถือว่าได้ใช้ช่องสัญญาณเยอะ
ค่ะ มูลค่าเยอะเนาะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าได้อินเดียมาด้วยนี่คงแบบว่าอิ่มไปนานเลย
ค่ะ
นะครับ
แล้วมีหุ้นตัวหนึ่งต้องขอบพระคุณคุณปรินมาก
ครับ
นั่นก็คือหุ้นบัฟให้ราคาเป้าหมายแค่
อ๋อ
19 บาท วันนี้ยืนทะลุมา
ครับ
21 บาท
ครับ
ตอนนั้นแนะนำตอนราคา 16-18 นะคะคุณผู้ชม
ตอนนั้นต่ำๆเลยล่ะนะครับแล้วคนไม่ค่อยสนใจ
ตัวนี้ก็ชัดเจนเป๊ะเลย
ครับ
แต่ต้องทนนิดหนึ่งนะทน แต่ทนได้แค่ 3 อาทิตย์เท่านั้นเอง
ไม่นานนะครับจริงๆแล้วถ้าใครซื้อตามตอนสมัยที่แนะนำนั่นน่ะบาฟเวิร์กพอยต์อะไรช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ Workpoint นี่จะ 50 บาทแล้วหุ้นคุณปริน
ครับ คือเราก็ไม่อยากจะให้ target มันสูงเกินไปนักนะครับเอาเป็นว่าในระยะใกล้ที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ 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 เอาจะยังไงก็มาแล้วในช่วงวันแรกของการเทรดตลาดหุ้นไทย
ครับ ครับ
คุณปรินมีหุ้นพื้นฐานอะไร คุณปรินมองหุ้นยังไงวันนี้ค่ะ
อ๋อคงต้องบอกว่า ถ้าสำหรับวันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าสิ่งที่เราบอกไปแล้วในบทวิเคราะห์วันนี้กับสิ่งที่เราจะมองต่อละกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราแนะนำไปหุ้นในกลุ่ม
ค่ะ
Big Cap เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
สำหรับการเข้าไม่ว่าจะลงทุนหรือเก็งกำไร
ค่ะ
เพราะประเด็นที่เรามองสำคัญก็คือ Fund Flow ของต่างชาติที่ยังคงมีอยู่
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้า Fund Flow เข้ามาเนี่ยเราเชื่อว่าหุ้นยังคงปรับตัวขึ้นแล้วได้แรงหนุนมาจากเรื่อง Fiscal Cliff ที่เคลียร์ตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนะครับ นี่เป็นตัวหนุนดัชนีแต่อย่างไรก็ตามนะสิ่งที่เราอยากให้มองต่อไปนิดนึงว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าจะขึ้นจากนี้ก็อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับในวันสองวันข้างหน้านะครับเพราะเป็นไปได้เหมือนกันว่าต่างชาติอาจจะซื้อแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลน่าจะเป็นเรื่องกองทุนในประเทศเรามากกว่าที่อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาจากจริงๆแรงซื้อในกองทุนเนี่ยก็มีคือเม็ดเงินจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
LTF RMF เราคิดว่ายังเยอะอยู่
ค่ะ
จากในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนนะครับที่ควรจะต้องซื้อเพื่อ ใช้ในการลดหย่อนภาษี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเช่นเดียวกันคนที่ครบกำหนดไถ่ถอนก็อาจจะมีบางส่วนที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแรงที่จะทำให้มีการขายทำกำไรสลับออกมาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวดัชนีตลาดหุ้นไทยที่จะขึ้นจากตรงนี้เนี่ย อาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นเหมือนกัน
ความผันผวนที่เกิดขึ้นสำหรับตลาดหุ้นไทยเป็นตัวไหนคะ
จริงๆแล้วถ้าเผื่อไม่กังวลเลยนะครับยังเน้นว่า CPALL เมื่อไหร่อ่อนลงมานะซื้อ
อ้าว CPALL เหรอคะ
ครับแล้วก็กลุ่มในกลุ่มพลังงานเนี่ยดูแล้วน่าสนใจเพราะว่าเป็นหุ้นที่laggard มาจากปีที่แล้ว
CPALL นี่46 บาทราคาเวลานี้นะคะคุณปรีแนะนำแบบไหนไม่น่ากลัวเหรอคะ
โอ้ไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวครับสังเกตดูผมแนะนำมาหลายครั้งมากเลยแล้วเขาก็ต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ผมเชื่อมั่นว่าผลประกอบการเขาจะยังคงสวยงามต่อเนื่องตั้งแต่ในไตรมาส 4 ปีก่อนที่เราจบกันไปแล้วเนี่ยนะครับรอผลประกอบการแล้วก็ปี
ค่ะ
56 นี้ผมก็ยังเห็นแนวโน้มของเขายังเติบโตต่อเนื่องอีกในทั้งยอดขายกำไร
หุ้นในดวงใจของคุณเลยนะ
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะราคาเท่าไหร่คะ51 บาท
51 บาทแต่ว่ามีโอกาสที่ในอนาคตคือในปีนี้เนี่ยเราอาจจะปรับเพิ่มอีกก็ได้นะ
ค่ะ CPALL เนาะ
ถ้ามีประเด็น เช่นการขยายสาขามากกว่าที่เราประมาณการไว้หรือการเติบโต
อืม ค่ะ
ของธุรกิจเขาดีกว่าที่คาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอืมค่ะ
ครับ
ก็ยังยืนมันหุ้นในดวงใจของคุณปรินนะคะ
ครับแล้วก็ถ้าใครมองหาหุ้นที่แบบว่า จริงๆหุ้นเป็นหุ้นพื้นฐานดีแต่ปรับขึ้นน้อยในปีที่แล้วผมคิดว่าพลังงานน่าจะเป็นทางเลือกได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อสผแน่นอน <laughs> ค่ะครอบครัว
สผ.ปตท.อย่างเงี้ย ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ ยืนยันนะคะแต่ว่าป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนนะคะตลาดแรงในช่วงต้นปีนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะเขาบอกยิ่งกลัวมันยิ่งขึ้นให้ดูนะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
อืม
ในจังหวะที่คนกลัวเนี่ย <laughs> ครับ
บุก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 
ครับแต่ก็ให้มีความระมัดระวังด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับครับ
อืมได้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็เป็น